สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้ก็เป็นบ้านลุงหารไม้เก่าล็อกที่ 2 เป็นบ้านทรงไทยประยุกต์กำลังติดตั้งแล้วก็กำลังลงสี พาท่านผู้ชมมาชมก่อนเนาะ ตรงบันไดจะมีหลังคาคลุมตรงบันไดนำพร้อม กันแดดกันฝน มีเสาทั้งหมด 9 ต้น ยกสูง 2 เมตร มี 2 ห้องนอน 1 ห้องโถง อยู่ในราคา 550,000 บาท พร้อมติดตั้งฟรี การจัดส่งทางร้านก็ส่งทั่วไทย ค่าจัดส่งแนะนำคุยกับทางร้านโดยตรง ทางร้านมีผ่อนบ่ทางร้านบ่มีผ่อนเนาะ จ่าย 2 งวด งวดแรกก็คือมัดจำบ้าน 10% ของราคาบ้าน งวดที่ 2 ก็คือตอนส่งมอบบ้าน ถ้าอยากมาชมบ้านลุงหารนี่ ต้องโทรนัดบ่มาชมได้ตอนใดแน่ สำหรับบ้านลุงหารนี่เปิดให้บริการทุกมื้อเลยเนาะ บ่มีวันหยุดสามารถมาชมได้ทุกมื้อตามสะดวกตามวันเวลาที่สะดวกเลย บ้านไม้ที่ยกสูงนี่ทางร้านมีเหล็กฉากยึดพื้นให้ทุกเสาทุกต้น เพิ่มความแน่นหนาของบ้าน สำหรับทรงเตี้ยบ่มีเหล็กฉากยึดพื้นให้ ถ้าต้องการก็สามารถสั่งทางร้านได้ แบบบ้านทุกแบบบ่ตายโต อยากได้แบบใดสามารถสั่งได้ อยากได้เสาปูนหรือเสาไม้ก็สั่งทางร้านได้คือกัน การเตรียมพื้นที่บ้านน็อคดาวน์นี่ลูกค้าหรือทางร้านเตรียมให้ ลูกค้าต้องเตรียมพื้นที่เองทางร้านบ่ได้เตรียมให้ เตรียมก็เตรียมขนาดใหญ่ตามพื้นที่ตามขนาดบ้านที่เราสั่ง หนาประมาณ 15 เซนติเมตรหรือใหญ่กว่าก็แล้วแต่สะดวกตามงบลูกค้าเนาะ ต่อไปก็ไปชมบนบ้านกันเลย บันไดพักแรกมี 3 ขั้น ถัดมาก็เป็นชานพักบันได พักที่ 2 มี 5 ขั้น เคยมีท่านผู้ชมสอบถามเข้ามาเนาะว่าทางร้านใส่สีอิหยังทา ทางร้านนี่ใส่สี TOA เป็นสีย้อมไม้เนาะ จากไม้เก่าทาสีใหม่ก็เป็นบ้านใหม่สวยงามจ้า ข้อดีของไม้เก่าก็คือเป็นไม้ที่อยู่โตแล้ว ไม้เนื้อแข็งอยู่โตแล้วยิ่งแข็งแรงสำหรับไม้เก่าเนาะ แล้วก็มีท่านผู้ชมสอบถามเข้ามาหลังคานี่เป็นไม้หรือเป็นหยัง โครงหลังคาทางร้านเฮ็ดเป็นไม้จ้า ภายในนี่ยังบ่ได้บุผนังเนาะ สามารถสั่งบุได้ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดอยากบุผนังเป็นไม้อัด หรือว่าเป็นสมาร์ทบอร์ดก็สั่งได้ พื้นที่ตรงนี้จะเป็นห้องโถง ห้องโถงกว้าง 3 เมตร คูณยาว 6 เมตร ฝ้านี่เป็นฝ้าเรียบ เดินสายไฟไว้ให้เรียบร้อย มองไปตรงบันไดก็มีประตูให้หนึ่งชุดเนาะ ก่อนขึ้นโตบ้าน ต่อไปก็จะพาไปชมห้องนอน สำหรับห้องนอนนี่เข้าไปชมภายในยังบ่ได้ เพราะว่าช่างเพิ่งลงสีพื้นไป ยังบ่แห้งเนาะ พาท่านผู้ชมชมจากภายนอกเข้าไปภายใน ห้องนอนนี่มีขนาดเท่ากันทั้งสองห้อง ขนาด 3 คูณ 3 เมตร ฝ้าเป็นฝ้าหลุม ผนังบุด้วยไม้อัด หน้าต่างมีสองชุด หน้าต่างกับประตูก็เป็นแบบบานเลื่อน ถัดมาก็เป็นห้องนอนห้องที่ 2 ตรงนี้จะเป็นห้องนอนโซนด้านหน้าบ้านติดบันได มีขนาดเท่ากันเนาะ 3 คูณ 3 เมตร ภายในออกแบบคือกันเลย หน้าต่างมีสองชุดคือกัน พาท่านผู้ชมมาชมบ้านขณะกำลังลงสีเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศ ช่างก็กำลังลงสี อาจจะเห็นบ้านได้บ่เต็มที่ เดี๋ยวช่างติดตั้งหรือว่าลงสีแล้วจะพาท่านผู้ชมมาชมอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ก็ชมทั้งลงสีแล้วก็ยังบ่ได้ลงสีเนาะ สรุปบ้านหลังนี้ก็มี 2 ห้องนอน 1 ห้องโถงใหญ่ ยกสูง 2 เมตร เสา 9 ต้น โซนบันไดตรงนี้ทางร้านก็จะมีหลังคาคลุมให้กันแดดกันฝน เป็นบ้านทรงไทยประยุกต์ อยู่ในราคา 550,000 บาท พร้อมติดตั้งฟรี ราคาสามารถต่อรองกับทางร้านได้ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดอยากได้บ้านลุงหารไม้เก่าล็อคที่ 2 ก็สามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรที่ให้ท้ายคลิปเนาะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกทุกท่านที่เข้ามาติดตามและรับชมเป็นกำลังใจให้ช่อง Kiwi by Family บ้านเฮาหลายๆจ้า คลิปหน้าจะพาท่านผู้ชมไปชมลุงหารไม้เก่าล็อคที่ 3 อย่าลืมติดตามชมกันเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้า